สวัสดีครับพ่อวิทย์นะครับ วันนี้เราจะมาทำกุ้งอบวุ้นเส้นนะครับ ส่วนผสมทั้งหมดมีดังนี้นะครับ ขิง รากผักชี กระเทียม พริกไทยดำ ซอสปรุงรส น้ำมันหอย น้ำมันงา มีกุ้งนะครับ แล้วก็ วุ้นเส้น ต้นหอมกับขึ้นฉ่าย เราจะเริ่มตำพริกไทยดำก่อนนะครับ และตามด้วยกระเทียม และตามด้วยรากผักชี เสร็จแล้วเราจะตักใส่กระมังเลยนะครับ เราจะตักใส่ภาชนะผสมนะครับ ต่อไปเราจะใส่วุ้นเส้นนะครับ ซอสปรุงรส ต่อไปใส่ซอสปรุงรส ตามด้วยน้ำมันหอย และน้ำมันงา แล้วเราจะคนนะครับ คนให้เข้ากัน เราคลุกเคล้าแล้วนะครับ จะได้เป็นแบบนี้นะครับ ต่อไปเป็นการหั่นขิงนะครับ ให้เป็นแผ่นบางๆนะครับ เราจะได้ขิงแผ่นบางๆในลักษณะนี้นะครับ ต่อไปเป็นการหั่นต้นหอมกับขึ้นฉ่ายนะครับ เราหั่นแล้วจะได้ในลักษณะแบบนี้นะครับ ต่อไปเราจะเป็นการแกะกุ้งนะครับ จะแกะหัวออกนะครับ แล้วแกะเปลือกนะครับ แล้วเราจะผ่าเอาเส้นข้างหลังออกนะครับ สีดำๆนะครับ ต่อไปเราจะเรียงขิงนะครับ ที่เราหั่นแล้วนะครับ เรียงไปบนกระทะเลยนะครับ เราต่อตามด้วยวุ้นเส้นนะครับ เราจะใส่วุ้นเส้นลงไปนะครับ เสร็จแล้วเราจะตามด้วยกุ้งนะครับ จะได้หน้าตาแบบนี้นะครับเราจะนำไปอบอีก15 นาทีนะครับ ได้เวลาแล้วนะครับมันก็สุกแล้วเราจะใส่ต้นหอมกับขึ้นฉ่ายลงไปเลยนะครับ และทำการปิดฝานะครับ ให้สุกอีกเที่ยวหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วเราจะปิดแก๊สเลยนะครับใช้ได้แล้วนะครับทานได้เลยนะครับน่าทานไหมครับ อย่าลืมลองเอาไปทำดูนะครับทำขายก็ได้ทำกินก็ได้นะครับถ้าชอบคลิปของเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับขอบคุณครับ